ต่อไปมาต่อกันที่หาดใหญ่ครับเพราะว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ให้การต้อนรับคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโอกาสมาศึกษาดูงานครับ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครหาดใหญ่พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับมอบหมายนายวิชัยปินทองรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโอกาสที่เดินทางมาดูงานและก็รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานที่ผ่านมาครับรวมถึงมาตรการการขายและก็ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่เนื่องจากอำเภอหาดใหญ่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะน้องด้าอันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ดีต่างชาติก็ดีนี่มาเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในห่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ เนื่องจากว่าอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla เนี่ยโยติดกับรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะก็เลยมีการข้ามแดนมาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่อง
อืม
ประกอบกับอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจด้วย มีการจัดกิจกรรมต่างๆ อีเวนต์มากนี่ต้องยอมรับเลย
อืม
เพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำ แล้วก็มีการจัดงานรื่นเริง แล้วก็อาจจะมีพวกของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
ดังนั้นนะคะ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังก็เลยต้องมีมาตรการควบคุมอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้รวมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการประกอบกิจการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็มาตรการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับคือการในเมื่อมันมีขายอยู่แล้วมีจำหน่ายอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการที่จะมาตีกรอบให้ทำได้แค่ไหนทำได้ตรงไหนทำได้ตรงไหนทำไม่ได้เพื่อที่ผู้ประกอบการนี่เขาก็จะได้ทำตามกันได้โต้กันนั่นเองนะครับรวมถึงเราเองในกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะที่ว่าเป็นดูแลเรื่องการสื่อสารถ้ามีมาตรการอะไรออกมาแล้วแน่นอนเราก็จะเอามาตรการนี้นี่แหละส่งต่อไปให้พี่น้องประชาชนและก็ผู้ผู้ประกอบการอีกต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ มัน อืม มันค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ